เอางี้ดีกว่าเพื่อนๆกินโจ๊กต้องกินร้อนๆเดี๋ยวเราเอาไปอุ่นในนี้ดีกว่า อุ่นไปแบบนี้เลยแฮ่เทลงไปสิพี่เอาแบบนี้ไปอุ่นมันไม่ได้ <laughs> เราไม่สนใจเรื่องรูปลักษณ์แล้วเราจะอุ่นให้มันร้อนพอครับ อ่ะกินเป็นแบบหม้อกระทะร้อนของเราตัวเนี่ยเดือดแล้วแป๊บเดียวเอง คนก่อนเดี๋ยวไหม้เดี๋ยวไหม้ เดี๋ยวเราปรุงเครื่องไปเลยนะเพื่อนนะ ให้โจ๊กแบบไข่มัน ไข่สองโอ้โหสยอง <laughs> เกี่ยวอะไรกันวะไข่สองสยองครับนึงมันไข่แตกนิดๆดีกว่า ปรุงก่อนนะแป๊บนึง ใส่น้ำส้มหน่อยหนึ่งที่ป้าเขาแถมมา พริกเรามีติดห้องไว้อยู่แล้วจริงๆป้าเขาแถมมาหน่อยหนึ่งแต่เราใส่พริกของเราดีกว่า หนูกินไม่ได้แล้วนะ หนูกินไม่ได้ไม่ต้องมองป้าปรุงเผ็ดแล้ว ดูไม่กินปลาอังโกะปลาอังโกะมาป้อนป้า <laughs> หลาย อ่ะซีอิ๊ว ขาวน้อยนึง ให้หอมๆพริกไทยของเราหน่อยนึง นี้เอาแบบเอากลิ่นหอมๆนิดนึง โอเค เสร็จละ คลุกเคล้านะ โอ้โห ดูเหมือนอาหารหมูเลย <laughs> อาหารหมูต่อ โอเคแหละ ร้อนๆอ่ะฮะ หน้าตาอาจจะดูไม่น่ากินนะแต่รสชาติมันแซ่บแน่นอน คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผมอาหารหมูของเรา ตอบ บางคนถ้าไม่ชอบกินไข่แตกก็ไม่ต้องคนก็ตักไข่บับไปเลย เนาะแต่ต่ออยากกินไข่แบบ สุกๆหน่อยนึงมาฮะเรียบร้อยละร้อนๆรอมันร้อนอีกทีหนึ่งปุ๊บๆแล้วปุ๊บๆเดี๋ยวมันร้อนมากปากจะพองครับผม โอเคสวัสดีครับเขาบอกว่าตื่นเช้าได้กำไรชีวิตนะ ไปใส่บงใส่บาตรซื้อโจ๊กซื้อปลาตั้งโกของดีบางขุนนนท์เลยนะปลาตั้งโกอ่ะ ต้องรอคิวเลย เรากินแบบเป็นหม้อกระทะร้อนอาหารหมูโหเยอะมากเลยอ่ะของร้านป้าเขาอ่ะ35 บาทธรรมดา30 35 บาทนี่มีไข่นะมาฮะทานกันมื้อเช้า วันนี้แบบ คือวันนี้ได้นอนเร็วไม่ได้นอนเร็วมาแบบหลายวันละ รสชาตินัวมาก ปลาโกะก็ยังมีความกรอบอยู่ เมื่อกี้ให้คุณโบเขา เอามากินของเขาที่ทำงานบอกป้าทำข้นๆร้านป้านะ ร้านป้าร้านเนี้ยเป็นร้านแรกที่เราไปถ่ายคลิปแล้วมีคนดูเป็นยอดหลักพันนะ 8,000 มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะดีใจมากเลยคนดูแบบดูคลิปนี้แบบ 8,000 ร้านป้าอยู่ตรงข้างๆวัดเจ้าอามนะอยู่ตรงซอยตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันบางจากเขาเปลี่ยนแล้วเมื่อก่อนเป็นเอสโซป่ะ แล้วขนาดไอ้ห้างข้างหน้าตอนแรกเป็นแฟมิลี่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นท็อปแล้วอ่ะโอ้โหการเวลามันเปลี่ยน มีทั้งไก่ทั้งหมู เครื่องในเลือด แต่ป้าเขามีแต่โจ๊กนะ โจ๊กไก่ หมูก็บอกได้ อยากกินอะไร บอกสั่งป้าเขาเอา ไม่เอาเครื่องในก็ได้ กระทะร้อน รีบรีวิวกันหน่อย ลืมขออนุญาตรับประทานอาหาร ขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้นะครับ ครูบาอาจารย์บอกไว้ให้ขอกินรับประทานอาหาร ทานเสร็จก็ให้ขอบคุณอาหารด้วย เนาะ ขอบคุณที่เกิดมาเป็นอาหารให้พวกผมทานนะครับ ขอบคุณที่ทำให้พวกผมทานเข้าไปแล้วมีชีวิตอยู่ต่อไปเนาะ ถึงพวกคุณจะไม่ได้ดราม่านะ เขาก็ บางคนบอกว่าเขาเกิดมาเป็นอาหารให้เรากิน มีสัตว์ตัวไหนเขาเดินมาหามีดหาอะไรบ้างไหม ไม่มีเนาะ ถือว่าเขาเกิดมาชดใช้กรรมก็ขอบคุณมากครับ จะบอกว่าสัตว์เกิดมาเป็นอาหารน่ะ สัตว์ทุกตัวก็รักชีวิตเนาะ เราก็เลยเราต้องขอบคุณที่เขาเกิดมาเป็นอาหารให้เรา เขายอมเสียสละชีวิตเพื่อเรามีชีวิตอยู่ต่อไป เราก็ต้องทำความดีต่อไป ไม่ใช่อยู่เพื่อทำสิ่งเลวร้าย เข้าใจใช่ไหม นั่นแหละครับ กูด เฮ้ย จริง คิดอย่างนี้จริงๆ ร้อน เราก็ไม่ถึงกับเป็นพระเพออะไรหรอกว่า มันมีจิตสำนึกนะ เป็นความคิดของต่อนะ คนอื่นคิดยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน เป็นคนคิดอย่างเงี้ย คนจะชอบไม่ชอบก็ไม่รู้ แต่ว่าเราเป็นตัวเราเองอย่างเงี้ยนะ อาจจะดูเหมือนบ้าๆบอๆก็ไม่เต็มอ่ะ <laughs> ชอบก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะ เป็นคนเทาๆ วัดก็เข้า เหล้าเบียร์ก็กิน แต่ว่าลดลงทีละนิดทีละนิดไปเนาะ จนไปถึงวันที่เลิกได้นะ ทำจากเมื่อก่อนกินทุกวัน กินจนมือสั่น ไม่ได้กินมือสั่นก็ เดี๋ยวนี้ก็อาทิตย์หนึ่งก็เข้าสังสรรค์แบบกับเพื่อนๆบ้างเนาะ มันก็ต้องมีอะ คนเราชีวิต มันจะตึงเป๊ะเกินไป มันก็เครียด มันจะหย่อนไป มันก็ไม่ดี มันต้องอยู่แบบทางสายกลางเหมือนที่พระพุทธองค์ท่านบอกไว้นะ ใช้ชีวิตให้มีความสุข และมีความสุข อย่าไปทำให้ใครเดือดร้อนพอละ อย่าไปมีความสุขบนความทุกข์คนอื่นเขานะ นั่นแหละครับ ถือว่ากินมื้อเช้าแล้วคุยกัน มาครับ ขออภัย กินไปด้วยพูดไปด้วย สบายสบาย ซาเล้า วู้ฮู้ เฮ้ย ตัวแสบ ไม่กินแล้วเหรอ เออ เอา ไม่กินแล้วเหรอ เมื่อกี้กินได้ข่าวว่ากินปาท่องโก๋แล้วมายัดเยียดให้ป๊ากิน กินไม่หมด แต่ปาท่องโก๋นี่ตัวใหญ่จริงนะ เมื่อกี้นะโมกินเกือบหมด ไม่น่าเชื่อ เขาแทะแทะแทะจนได้เสร็จแล้วเขาอิ่มแล้วเขาก็เอามาป้อนให้ต่อกิน